'Cause we could be immortals, immortals, just not for long, for long. Live with me forever now. Pull the blackout curtains down, just not for long, for long.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผม Scribble gamer TV อีกแล้วครับท่าน วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft โหมดHardcore ครับผม คือจะเล่นเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆขำๆเอาเปลี่ยนมุมมองกับแบบ เล่นเป็นซีรีส์ไปแบบขำๆครับผมผัดกับ Dark Souls ไป Dark Souls เป็นเกมหลักครับ แล้วก็จะหาเกมมาเสริมๆ ไม่ให้คนอื่นเบื่อ ดูแต่ Dark Souls ทุกวัน เป็นผมก็เบื่อ Minecraft โหมด Hardcore กัน คือตายเมื่อไหร่ก็จบครับผม แล้วก็จะมาหาโหมดอื่น หา map อื่นอะไรมาเล่นต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็เล่น Hardcore ผมก็เดินสำรวจนิดนึงแล้วเมื่อกี้ว่าโลก มันมีอะไร อ๋อ ทำไมโดดขึ้นไม่ได้เนี่ย นี่ครับ ผม ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว Minecraft นี่แบบเล่นไม่ค่อยจะเป็นแล้ว ตรงนี้ก็มีลาวา มีน้ำ มีไก่ มีอะไรพร้อมครับผม กดตัวไหนครับเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ นี่ไม้อยู่ 20 อัน กด E ทำไง ผมกดไม่เป็นแล้วอ่ะ ผมลืมแล้ว ผมไม่ได้เล่นนาน รู้สึกงงๆมา อันนี้ครับ ตรงนี้เลย แบบแน่นอน เดี๋ยว ไม่เอา ไม่เอา เราจะสร้างบ้านอยู่บนดิน ไม่สร้างบ้านอยู่บนหินกัน เอาตรง นี้แล้วกัน ไม้สองอันนี้ครับเป็น สติ๊ก ไกล ถ้าต้องการเนื้อเจ้าจริง ขอโทษ ขุดไม้ก่อน ไม้ขุดไม้ เล่นแบบ ผมเล่นแบบไม่เครียดนะ เล่นแบบขำๆ ถ้าทำอะไรผิดพลาดยังไงอะไรก็ขออภัยไว้ด้วย เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ได้จับมานานแล้วเกมนี้ ก็ ลืมวิธีเล่นไปแล้วเหมือน ถ้าเกิดใครต้องการให้ผมปรับปรุงอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวตกลงไป เฮ้ย อย่าวิ่งนี่ ถ้าวิ่งความหิวแล้ว เราก็ควรจะ นี่กี่โมงวะเนี่ย จะมืดแล้วยังเนี่ย ถ้ามืด ก็ต้องสร้าง แค่โดดตรงนี้ก็กินเวลา10 นาทีแล้ว ถ้ามืดเราก็ต้อง สร้างบ้านแบบดินไปก่อน นี่อ่ะ เอา สติ๊ก อันนี้ ครับเป็น ที่ขุดหนึ่งอันแล้วก็เอา จอบดีกว่าจอบไม้กับเป็นที่ขุดไม้ นี่ ขุดดินเลยขุดดินเป็นด่วน เราไม่มีที่นอนที่เราต้อง ผ่านในคืนนี้ไปให้ได้ ดินมาทำเป็นบ้าน บ้านเราตอนแรกๆก็ ไม่ต้องให้ใหญ่มากก่อน อ่ะ นี่ เอาสิ่งนี้พอโห ไม่ได้ การเท่านี้ เมล็ด เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ต้องใหญ่กัน เดี๋ยวมันจะ ไม่มีที่อยู่เอา หมดอีกแล้วเนี่ย ผมว่าคนขุดหินไว้ก่อนดีกว่ามั้ง ตรงนี้เราบ้านแถวบ้านเราก็มีหินเนี่ย ดินขุดหินก่อนทำบ้านดินก่อน แล้วเป็นสไตล์ เออ ห้า หิน ตอนนี้ ตอนแรกเก็บเกี่ยวทรัพยากรให้ได้มากที่สุด แล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเวลา ไม่คอยท่ารู้ไหม มันจะหมดเวลาแล้ว เอาสองชั้นก่อน เอาประมาณนี้ก่อนได้แล้วแล้วก็เกาะครับ ประมาณ เปล่า นี่ใช่ด้วย วางคู่เลยตั้ง ข้างกันเลย ย่างไก่หน่อย ย่างไก่ หิวไก่ <laughs> นี่ ทำเป็น ที่ขุดหิน แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นซอส ดาบหิน อะไรเป็นทำเป็นไก่มีประโยชน์อะไรนี้ ไปเราไประหว่างเวลานี้เราก็นี่อ๋อมีทานนี่นาโห เพิ่งสังเกตไปได้ไงเนี่ย โอ้อาจจะแหลกนิดหน่อยต้องขออภัยด้วย ได้ฐานเราขอควรแล้ว มีทอสแล้วตอนนี้ ตรงนี้กับนี่ มีทอสอยู่4อัน เฮ้ย ขวาสิโอ้โหลืม ฐานตรงนี้สัก3อันนี้เก็บไว้ที่ตัว เอาทอสไปปักหน่อยดีกว่า อันดับแรกเลยคือปักบ้านเรา2อัน 2ตรงนี้แล้วก็ตรง นี้1อัน ตรงนี้1อันปักกันซอมบี้เกิด ทำ ปักกันมันเลยทีเนี้ย ตรงนี้อีกสักจุดหนึ่งพอละ ปักไว้แค่รอบบ้านพอ ประตู ทำ ประตูกันเลยดีกว่ามี5เอามาให้หมดแปลงให้หมด ทำได้3อันเลยเหรอเนี่ย ไม่รู้แล้ว เอามาเยอะแยะทำไมประตู เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อยู่แล้วกินไก่ เฮ้ย หน้าอิ่ม หวัง นั้นยังคืนทีมแกะหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลแกะหรือเปล่าขอแกะหน่อยสิ อยู่ตรงลาวาเดี๋ยว ลาวาเปิดเป็นของดี อู้ไข่ไก่เก็บ โอ้โห นี่มันแหลกแหลกเลย นี่มันตรงไก่นะ ต้องการขนแกะตอนนี้อยากทำที่นอนจังเลย ดันโชคร้ายมาเกิดตรงที่ไม่มีขนแกะ แต่ไม่เป็นไรไข่ไก่มีเยอะ ไปผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ฐานซะหน่อย ฐานเพื่อไม่ขาดแคลน เสร็จแล้ว ไก่มีเยอะอย่างนี้เราต้อง เล็กสักหน่อยไหม ช่างมัน ไปกลับบ้านใส่ซอสถือซอสเอาไว้ นั่งอยู่ในบ้านก่อนใจเย็นๆแล้วระหว่างนี้เรามาทำอันนี้ดีกว่าทำไงแล้วนะตู้เก็บของไม่ใช่อย่างนี้ดิ เว้นตรงกลางไว้ปะ ใช่ ทำไว้2อันอย่างละ2เก็บของในนี้เลย เก็บของพวกไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนหินจำเป็นไม้ก่อน ยังใช้ได้ คงไม่ได้ใช้ละ ประตูเหมือนกัน ไข่ไก่ที่เผาด้วย ทำแบบไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วต้องเป็นนักล่าซอมบี้ อ่ะ มันไปขุดเหล็กดีกว่า เราไม่มีที่นอนเราก็เลยยัง ว่าไงอ่ะจะผ่านตอนกลางคืนไปไม่ได้ครับผมก็เลย มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีถ้าเกิดนั่งอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้เราก็มา นี่มานั่งหาของว่า อุ้ยแถวนี้นะ มีเหล็กต้นผมต้องการเหล็กเจอเหล็กแล้ว อุ้ยอย่าตกลงไปนะ ให้มันสว่างไว้ก่อนผม ไม่ชอบมืดเท่าไหร่อะนะเกมเนี่ย เจอเหล็กแล้วแต่ขอปักไฟให้ เยอะๆก่อน ไม่เอาไฟเยอะ อันเดียวพอ อันเดียวพออันเดียวพออันเดียวพอ อู้ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์นี้จะมีตัวอะไรหรือเปล่า ต้องดูให้มันดีๆครับผม นะ เหล็กมีเยอะแยะเลยถ้ำนี้ผมชอบ เก็บให้หมดเราต้องโลภเข้าไว้ เมื่อกี้รู้สึกมาเจอขุมทรัพย์ นี่ตรงนี้เยอะแยะเลย มันลึกลงพื้นเลยเนี่ย วันนี้แหละพอละ ตกใจหมดเลยโอ้ไม่ชอบเลย ที่มืดๆของเกมนี้มัน น่ากลัว แต่ขุมทรัพย์จริงๆเลยที่เจอเนี่ย เราก็คงจะทำ ที่ขุดดาบเหล็กได้ โอ้วันแรกโถทำไมได้ของเร็วจังเลยเว้ย อย่าลงไปเลยดีกว่านะ ของมันเยอะจัด มาขุด นี่เป็นไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตอนกลางคืนไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้ ตันตรงนี้พอ ขุดอะไรแบบนี้มันจะคุ้มกว่าครับ ตอนกลางคืนเราแบบ จะมีสมาธิกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยปักให้ทั่ว หมดพอดีก็กะให้มันหมดพอดีแหละ ปีศาจขึ้นมาอยู่ข้างนอก ใจเย็นระวัง ซอมบี้ มีแกะสักตัวไหมอยากได้แกะไม่อยากได้ไก่ อยากได้แกะกับวัว เดี๋ยวก็จะมา เอานมวัวกินกันดีกว่า แบบเวลาหิวจริงๆไม่มีไก่ไม่มีอะไรเลยก็ต้อง ทนกินนมวัวอะไรแบบนี้ก็ต้อง ไม่ <laughs> ใช่ทนกินนมวัวทนกินเนื้อซอมบี้ก็สามารถใช้นมวัวแก้พิษได้ ไม่ได้ดิ แบบนี้เผาไปให้เสร็จ มี skeleton ด้วย ซนอยู่แล้วผม ไม่รู้เป็นไรเวลาเล่นแล้วชอบซนก่อนซน ไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร นะ มา ก็ ไม่แหลก เด็กมาเต็มเลยแหลก <laughs> ได้แหลก ล่ะ ทำที่ขุด ไม่ใช่ที่ขุดที่ขุดถูกแล้ว ผมขอโทษ ทำที่ขุดเหล็กกันเลยดีกว่า โคตรอย่างรีบ ทำไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอเพชรเลย แต่ผมซนอ่ะ อยากไปซุปซอมบี้อ่ะ แต่มันโหมด hardcore กลัวตายมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง เจอที่อยู่แกะแล้วก็ฆ่ามาทำ ไม่มีเลยแกะแถวนี้ ขอไก่สักตัวนะไก่ สักตัว อีกสักตัวนึงพอแล้ว 3 ชิ้น เดี๋ยวจบตอนกลางคืนเสร็จก็ผมก็น่าจะ ปิดคลิปแล้ว ก็มาเล่นให้ดูขำๆเฉยๆ เล่นผัดกับดักโซไปครับ ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อยากฆ่าซอมบี้ อยากเป็น มา เอาไง เอ๊ะ ผมขอโทษ โทษครับคุณครับ ฮุกเม้นจะป้า ซอมบี้มา ซอมบี้ ล่อซอมบี้มาก่อน เอาไงอ่ะ เอา นี่ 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 อยากจะขึ้นแล้ว เราสู้ข้ามไม่ได้หรอก ทำไมลูกมันเยอะอ่ะ เออ เอาไง เอาไงอ่ะ เออ เป็นไงผม จุดแล้ว <laughs> นักล่าซอมบี้แน่นอนจริง ครับ ครับพี่ครับ เกิดเรื่องนี้ยัง ไม่ใช่อ่ะ นี่ แก้ว มา เรารอดตายแล้ว ตัดนมวัวก่อน ก่อนจบคลิป อะไรเนี่ย วัวอยู่ไหนวัว พอฉันต้องการจะต้องให้นมข้า เอานมมา อย่าตกลงไปนะ เดี๋ยวแล้ว แล้วซอมบี้อยู่ไหน ติดกดไอเป็นช่องเก็บของทีเลยไม่เป็นไร นม เรียบร้อยครับท่าน วันนี้เราก็รอดตายไปอีกวันหนึ่งแล้ว <laughs> ถัง เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจตรงนู้นกันใน part หน้า เข้าบ้านก่อนที่ได้ สำหรับ part นี้กับ Minecraft Hardcore ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ถ้ามันเดินไม่เป็นทางสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่เป็นคลิป special ของ special สุดๆ มา เราจะมาให้กำเนิด น้องไก่กันนะผม เดี๋ยวหาที่ที่เป็นดินดีกว่า มีผู้กล้าเพิ่มอีกหนึ่งคน มีทั้งหมด 21 ฟอง เราจะมาปาขึ้น ฟ้ากันดูดิ จะเกิดมากี่ตัว ปั๊บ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  โอ้ 16 ฟองเกิดมา3มาอีก5ฟอง เกิดมาตัวหนึ่ง เย้ เราได้ผลิตลูกไก่มาอีก 4 <laughs> ตัว มา งั้น part นี้ก็คงต้องจบกันจริงๆนั่นแหละครับผม ยังไม่จบ โอ้โห ยังไม่จบ ยังไม่จบ part นี้เราจะไม่จบง่ายครับผม เราต้องทำการผลิตลูกไก่ออกมาเยอะ เพื่อมันจะเป็นฟาร์มไก่ในระยะต่อไป แต่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้